หากท่านผู้ชมต้องการขอสมัครใช้อินเทอร์เน็ต 3BB แล้วเราก็สามารถติดต่อสอบถาม Okami J และดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เน็ตเร็วเน็ตแรงต้อง 3BB สมัครได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ เอาละครับผมก็กลับมาต่อกับเกม Castle Crashers กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราผจญภัยในทะเลทรายนะครับ อันยาวนานเพื่อที่จะไปเล่นบอลกับปีศาจนะครับ ไม่ใช่นะ ไปหาลายแทง โอเค เอาทำไมมันมี2ด่านแบบนี้ ต้องไปอันนี้ก่อนละกันมั้ง หรือว่าไปอันนี้ เอาอันแรกก่อนละกันดีกว่า คิดว่านะ รูปปั้นหุ่นกระป๋องเป็นทหารหรือเปล่า ทหารถูกสาปใช่หรือไม่ ไม่น่าจะใช่ ตีเลย เอ๊ะแสดงว่า มันต้องการขุยหรือเปล่า ไม่ใช่ขุยนะ เป็นที่เป่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เรียกชื่อไม่ถูกแฮะ โอเค ไปด่านนี้ละกัน โอ้ย ตีมนุษย์เลยเหรอ ยังไม่รู้อีกว่าเรามา เจอ ตายแบบ ไม่ได้หายใจเลย ทีเดียว นี่เลย ลงมาช่วยดิ เอาแล้วครับ มีพวกมาช่วย พี่มีพวกมาช่วยไว้ไอ้น้อง เอ้า ไม่โดน ตายซะ เรียบร้อย ไม่ฟื้นเลยเหรอ ไม่ฟื้นเลย นี่เลยเสา เป็นหลุมศพไม่ใช่เสา เถย นี่เลย ยิ่งตีซอมบี้ผีหลุมๆก็ขึ้นมา ไม่ใช่นะ เป็นปีศาจโครงกระดูก เจอสักหน่อย เยี่ยมมาก ต้องเจอแบบนี้ ค่อยๆเลี้ยง นี่แหละ เลเวลขึ้นโชว์เลยเห็นไหม ตายซะ โอ้ย ไอ้นั่นยิงธนูมาใช่หรือไม่เมื่อกี้ ลุงไม่ฟื้นเลยเหรอลุง ไม่ฟื้นเลยแฮะ แจกไฟฟ้าเลย แจกสายฟ้าช็อต ตาย สุดยอดครับ สุดยอดเลยเวทของเราเริ่มรุนแรงแล้ว ต้านทานเราไม่ได้หรอก ตายซะเถอะ โอ้โห อึดทนนานมาก ตรงนี้อีก ลืมไป ยิ่งตียิ่งขึ้นมาแฮะ เราก็ตีจัง อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะ ที่ป้ายสุสาน ป้ายหลุมศพเนี่ย ไม่แน่ว่าอาจจะมีของแร่ หรือว่าอาวุธเจ๋งๆก็ได้ เรียบร้อย ไปต่อ ไอ้เจ้าค้างคาวนี่อีกแล้วครับ คราวนี้ชุบศพเลยเหรอ เล่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย เอาเป็นแบบตัวใหญ่ซะด้วย โดนตีทีนี่แทบกระเด็น ตาแทบกระเด็นหลุดออกมา เดี๋ยวก่อน หยุดไฟ ยังดีที่มันโดนไฟฟ้าช็อตนะครับ ถ้ามันไม่ช็อตนี่แล้วก็ เดินมาตีเราได้นี่ สตันเลย ต้องเจอแบบนี้ รอมานาแป๊บ โอ้ย เข้าไปบวกไม่ได้เลย มา เดี๋ยวก่อน นี่เลยแก เป็นไงล่ะ ยังโหด เรียบร้อย มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่โผล่มาอีกแล้ว ไม่ใช่สิเป็นคนนี่แหละ ว่าไปนั่น มีเวทอะไรน่ะ เรียกต้นไม้ออกมาหรือเปล่า ไอ้นี่ขโมยเงินไม่ได้ ไอ้เจ้าหมาบ้า อย่านะ อย่า คิดจะขโมยเงิน โถ่เอ้ย โอ้โห ประชาชนคนล้มตายเพียบ 2 คนเอง ขุด จึ๊บ ได้อะไร อันนี้คือ ที่จุดเทียนหรือว่าไง เหมือนที่แบบเขาเอาตั้งแล้วก็เอาเทียนไว้ข้างบนเลยนะ ไม่ใช้นะ เราจะใช้คาถาของเรานี่แหละ 14 รัว นี่เลย คิดว่าเริ่มเจอเบาะแสของคริสตัลศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ บังอาจมาขี่คริสตัลศักดิ์สิทธิ์มาเยาะเย้ยซะด้วย ไอ้นี่ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเอาค้างคาวมาแล้วนะ ลืมบอกไป เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมันรู้สึกว่าไม่ช่วยอะไร เอาเจ้าค้างคาวมานี่แหละ บางครั้งมันก็อาจจะช่วย โถ่เอ๋ย ตายซะ ออกมาจากต้นไม้ได้ด้วยเหรอ เจ้ากบหวัดดี เอาเจ้ากบ ไม่รู้ว่าจะเดินทำไม นี่เลย เป็นไงล่ะ ต้องเจอคอมโบแบบนี้ เจ้าตัวนี้เคยสู้แล้ว นี่เลย มันจะเอาลูกน้องของมันออกมาเรื่อยๆสินะ ไม่มีทาง ตายซะเหอะ ตายซะ ค่อยๆตี เอาคอมโบแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บ ไงล่ะ เข้าไปหลบ เข้าไปหลบทำไม ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ตายซะ รู้สึกว่า มันจะไม่อยู่นิ่งเลย อยู่นิ่งๆได้ไหม ถ้าอยู่นิ่งๆนี่ตายไปนานแล้วล่ะ เอ้า น่าจะช็อตตั้งนาน เก็บลูกน้อง นี่เลย เจอช็อตแบบ สุดยอด อีกตัวหนึ่ง เอ้า ไม่ตายเหรอ นี่เลยแก เรียบร้อยไปกันต่อครับผม บ้านนี้ทำไมเปิดประตูทิ้งไว้ ระวังขโมยขโจรเข้านะครับ เตือนไว้ก่อน มาอีกแล้ว ไอ้ดาบเขียว ไอ้ดาบเขียวเจอสักหน่อย นี่เลย ดาบเขียวนี่น่าใช้นะ สวยดี ว่าไปนั่น อย่าพึ่ง แบบนี้ โอ้โห ตัดท่ามาก สินะ ตายซะ อย่าอยู่เลย เอือ เรียบร้อย หอยทาก มีสัตว์ด้วยเหรอ นี่ไง เราเจอกลุ่มผู้รอดชีวิต เราไม่ใช้หอยทากนะครับ เราจะเก็บครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็น เจ้าค้างคาว เก็บเพื่อให้มันเข้าไปในคลังสัตว์เลี้ยงของเรา นี่เลย แบบนี้รับก็เอา กะจะช็อต ต้องเจอแบบนี้เซ่ ตายซะ ได้เจ้ากล้ามโตนี้มาช่วยก็โอเคเหมือนกันนะ ช่วยมาได้อีกหนึ่งคนแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย ค่ายของมันใช่ไหม ตายซะ ค่ายของแกอยู่ที่นี่เองสินะ กำจัดเลย นี่แน่ ตายซะ เรียบร้อยครับ ไม่เรียบร้อยอีก ดื้อด้าน โอ้โห ปล่อยพิษด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ ชืบ ไม่รอดจ้า ไปไหนต่อแล้วเนี่ย บอสสินะ บอส แกเป็นบอสเหรอ โอ้โห โจมตีมันนี่ ข้าวโพดกระจุยกระจายเลย ข้าวโพดสามารถเติมเลือดได้ แหลมแหลมแหลม เป็นไงล่ะ ไปไหนละ โอ้ย โผล่ขึ้นมาได้ ช็อต ไม่โดนแฮะ อยู่สูงๆไปก็ไม่โดน กะดีๆ เต็มๆครับ สายฟ้าเราก็ไม่เลว นี่แน่ อ้าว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  เอื้อ ค่อยๆตีไปแบบนี้ก็ชนะใสๆ โผล่มา ไม่ให้ซุ้มให้เสียง เหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับเลือดของมัน เอือ โผล่มาได้ไง ตายซะ มานาหมดซะงั้น ตกใจเลยนะนั่นน่ะ ถ้ามานามี unlimited นี่สุดยอดเลย ไม่มีวันหมดนะ จะช็อต ทั้งหมดเลย monster ก็ตาม บอสก็ตาม ขี้โกงมาก นี่แหละ ไม่ได้แฮะ มาอีกแล้ว หลบท่านี้ไม่ได้แฮะ นี่เลย เอ้า กดผิดซะงั้น ดันไปฟันซะได้ นี่เลย อีกจิตเดียว อีกจิตเดียวเท่านั้น อุ้ย ลองกดตัว Q ดูป้องกันได้ครับ โง่มาตั้งนานอีกแล้ว ไปไหนละ โผล่ขึ้นมา อีกนิดเดียว สบายสบาย มา โผล่มาทางไหน ป้องกัน นี่เลย จะไม่รอดแล้วนะแก โผล่ไวจัง เอื้อ จะตายแล้วโผล่ไวซะเหลือเกิน โดนซะได้ อุ้ย โอ้ย ปล่อยให้ลุกหน่อยดิ เจอ เรียบร้อยครับ ข้าวโพดนี่กระเด็นเลย เก็บก่อน ไปไหนนั่น ไปเอาที่เป่ามาให้เราแล้ว ขอบใจมาก คราวนี้เราก็สามารถไปด่านเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ ที่ต้องเป่าด้วย ทำไมต้องเป่าด้วยแฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาละครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยล่ะ part หน้าเราก็จะไปเป่ากันนะ ไปเป่า โอเค อัพ skill ก็ เพิ่มไปด้านเวทดีกว่า น่าจะโอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ ไปละ